เราโยนพิษไปเยอะๆเลยฮะ 30 ติดพิษ ติด burn ตาย สวยงาม แล้วก็ตี นี่แน่ ติด buff ให้น้องแย้ แล้วก็ตี นี่แน่ ติดพิษไปอีก 20 สวยงามกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เราขอมากับน้อง Salazzle นะครับผมหรือว่าน้องแย้ไฟนั่นเองเนาะน้องมีความสามารถก็คือในการตีแล้วทำให้คู่ต่อสู้ติดทั้ง burn แล้วก็พิษในคราวเดียวกันนะฮะ ซึ่งเราเอามา combo กับการ์ดใหม่เนาะก็คือน้องแมงกะพรุนน้องมีความสามารถเป็น skill passive เลยนะฮะก็คือว่าจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโดน damage พิษแรงขึ้น 10 หน่วยนะครับผมซึ่งมันจะ stack กันด้วยนะครับถ้าเรามีน้องแมงกะพรุน2ตัวอยู่ในสนามเนี่ยพิษจะแรงขึ้นอีก 20 หน่วยเลยทีเดียว ซึ่งเรานะฮะก็เอามาเล่นคู่กับน้องฮีทรานและอาเซอุสเนาะฮีทรานก็จะเป็นโปเกมอนที่มี abi ก็คือ Speed Link สามารถหนีฟรีได้เมื่อมีอาเซอุสอยู่บนสนามนะครับผม มันจะเป็นเหมือนกับตัวแท้งตอนต้นเกมนะครับผม ยืนเอาไว้แล้วก็แปะ Poison Barb ที่ตัวมันพอคู่ต่อสู้ตีมาแล้วติดพิษนะฮะเราก็ถอยฮีทรานฟรีเนาะ แล้วก็เอาตัวแย้ตัวนี้นะฮะที่เป็นร่างแรกเนาะ แต่ว่าจะตีได้ถึง 50 เลยถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้ติดพิษนะครับผม ก็เป็น combo สั้นๆ ง่ายๆ ต้นเกมที่ทำ damage ได้ดีนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคู่ต่อสู้รักษาพิษได้ หรือว่าตัว Poison Barb เนี่ยไม่ขึ้นมือจริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเราก็จะมี Arceus ที่เป็นเหมือนท่าไม้ตายของเรานะครับผม ก็คือทำ damage ได้สูงสุดคือ 130 ก็ถือว่าเป็น damage ที่ไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะครับผม วิธีการเล่นคร่าวๆของ deck ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเป็น deck ที่เล่นสนุก แล้วก็เวลา combo ติดนี่มันจะรู้สึกฟินมากๆ แต่ว่าก็ต้องแอบเตือนไว้ก่อนว่าค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะฮะ ก็ลองดู gameplay นะฮะ แล้วก็เอาไปลองเล่นตามกันดูได้นะครับ ถ้าชอบหรือไม่ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจะไปดู gameplay กันก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์เนาะ โอเค เมื่อเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ไปดู gameplay กันเลยครับปู้ มาจ้า มาจ้า เจอไฟฟ้านะฮะ โอเคเราเริ่มด้วยฮิตรานเนาะ แหมเขามีเซราโอล่า turn แรกซะด้วย อ๋อฮะ เรา research ไปก่อนครับ ชึบชับ อ๋อฮะ ผมเอา Barb วางอันนี้เอาไว้ แล้วก็ Enter โดไป Research ผมคิดว่าเดี๋ยวผมอาจจะติดจี้ให้ฮีทรานนะ เพราะว่า โอ้ยน่ากลัว โอ้เขาจะเอา คาปูโคโค่มาตีผมเลยว่ะ งั้นผมอาจจะเปลี่ยนแผนแล้วล่ะ อ่าฮะติดพิษไปซะ โอเคแล้วเขาชาร์จจี้ต่อนะฮะ มันช่างซิ่งดีเหลือเกิน มาเรา research ต่อฮะ ชึบชับ ถ้าสมมุติเรา โอเค เอ่อ เทิร์นไหมฮะ เขาไม่มีสายไฟเหรอ ถ้าเขาไม่ติดสายไฟ ชึบ อ่าฮะ โอเค3 4 5 6 7มา เราโยนพิษไปเยอะๆเลยฮะ30 ติดพิษติดเบิร์นตายสวยงาม โอเคครับเอาเซราโอล่าขึ้นนะฮะ โอ้มีพิกาจูด้วยแฮะ โอเค มาผมต้องตีเลยฮะ นี่แน่ ผมน่าจะต้องรีทรีตนะ โอเคครับ ถูกต้อง อุ๊เข้ามา ผมต้องเอาอาซิอุสขึ้นเลยว่ะ ชึบ มีฮิทราน โอเค เอนเทนโดไปฮะ น่าจะได้อยู่นะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดจี้ให้ไรชู โอ้ แต่ว่า ก็ได้อยู่ ถ้าเขาไม่ติดเคปอะ บาร์ผมอยู่ไหนเนี่ย บาร์ผมเหลืออยู่อันนึง แต่ไม่น่าทันแล้วอะ น่าจะตัดสินกันที่เทิร์นนี้เลยฮะว่า ใครจะอยู่ใครจะไปและเป็นเราที่อยู่อะดี สวยงาม น้องแย้แบกอะใครจะว่ายังไงไม่รู้ มาจับ โอเคเริ่มคนแรก ไม่อยากให้อาซิวุธลีดเลยอะ เจอเด็กพิษด้วย เอาไอ้นี่แหละ ชึบ โอเค กัสลอดครับผม ชึบ Professor ก่อนฮะ Professor มาได้พวกนี้ โอเค อ่าฮะ มาผมลง ลงตัวนี้อีกตัวครับผม เป็นเชิญโดะไป อยากได้บาร์ฟจังเลยอ่ะ ยังอีก ถ้ามาเวนี้ผมน่าจะต้อง ติดจี้ให้อาร์เซอุสไปเลยครับ คือถ้า เราทำให้เขาติดพิษไม่ได้อะเราต้องใช้ damage ของอาร์เซอุสไปถมนี่แหละ อือฮึ เขาเริ่มตีเลี้ยว โอเค ขอ buff สุดยอด นี่แหละที่ผมต้องการ สรุปเขามีกัสมานี่ก็เหงาอยู่นะ โอเคเทิร์นโดไปครับ ซาบรีน่าอ่าฮะผมเอาฮิตทรานขึ้น ผมว่าผมต้องลุยเลยว่ะ มา ตีไปเลย เปิดก่อนได้ปูด นี่แน่ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าใช้ไอ้ท่าแรกของมันแล้วดิจี้ผมเยอะนะ โอ้โห มัน อย่า ให้จี้เดียวพอ โอเค อ๋อฮะ อย่าใช้ท่าแรก มันใช้ท่าแรกอะดิ อย่านะ โอเค สวยงาม น่าจะ GG ครับถ้าเป็นอย่างนี้ เราก็ติด ไป ติดบัฟ แล้วก็ตี นี่แน่ เขาจะใช้ลูซามิเนะมาตีหรือเปล่า โอ้โห ยังคงพยายาม พี่เข้ามาเพื่อดิจี้ชาวบ้านเขาจริงๆนะฮะ <laughs> ยอมไปเถอะ โอเค GG ฮะ เนี่ยเวลาแบบ combo เราไม่ขึ้นนะ อย่างน้อยๆ Arceus มันก็ยังพอแบบแบก damage เราได้นะผมแค่อาจจะต้อง ใช้เวลาในการ ติดจี้สักระยะหนึ่งนะผม มา โอ้โห เริ่มคนแรกอีกแล้วไม่สวยเลย เว้ย แต่เราเจอพืชนะฮะ แต่เราก็เริ่มด้วยตัว น้องแมงกะพรุนเหมือนกัน น้องแมงกะพรุนนี่ไม่ควรจะเป็นตัวแรกเลย ชึบ โอเค ผม research ไปก่อนครับ ชึบ ชับ ปึ๊บ โอเค มีฮิตทานอีกตัว ผมยังไม่ติด buff เนาะ ผมอยากติด buff ให้กับฮิตทานมากกว่าครับ turn ต่อไปถ้าเราได้ลีฟมามันจะสวยงามมาก ตีมาเลย ชึบ กัสมา โอเค มา ผม retreat เนาะ แล้วก็ติด buff ให้มันฮะ ผมยังไม่กัสมาก่อนแล้วกัน เอาไว้เซอร์ไพรส์เนาะ Nintendo มาแล้ว โอเค ตีแค่50ก็พอ สวยงาม โดนพิษไปซะ มา แล้วก็ กัสมาฮะ เอ้า ผมลืมไปว่ามันจะ retreat ฟรีไม่ได้ <laughs> อ้าว shit ลืมไปว่าต้องมีอาเซอุส เดี๋ยวว่าแต่พี่เขา ไปไหน ดีใจมากที่เห็นพี่กลับมานะฮะ <laughs> พี่กลับมาเพื่อยอมแพ้เหรอ มาจ้า เริ่มคนแรก แม่ เฮ้ยเจอต่อสู้ซะด้วย โอเคครับ สตาร์โตไปก่อน เป็น Type Null เนาะ ขอบาร์ฟได้ไหม อันนี้มันบาร์ฟตรงไหนนะกลมๆอย่างนี้นะฮะ ผมคิดว่าผม end turn ไปเลยฮะ ไม่กลัวโดนรีมือ ถ้ารีก็อาจจะดีกับเรา ชืบเข้ามา โอเค Professor ช่วยหน่อย ชึบ ชับ ช่วยอะไรไม่มีประโยชน์เลย Professor ผมต้องการ ฮิทรานอีกตัวนะฮะ ฮิทรานอีกตัวได้บอ ชึบ ไม่ใช่ โอ้โห ตัวแดงๆเหมือนกัน ฉันก็แอบตกใจ ไอฉันก็แอบแวบนึงตกใจอะดิเมื่อกี้อะ มาผมรีทรีต เอาน้องแมงกะพรุนไปรับเลยนะฮะ อือฮึ เขารีเสิร์ช โอเค ลาก่อนแมงกะพรุน เราจะจดจำนาย โอ้ ทำไมเขายังไม่ตีอ่ะ โอเคครับ เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ เราทำอะไรก็ไม่ได้ เศร้ามาก งั้นผมติดวาร์ปให้อาร์ซิอุสเลยละกัน แล้วก็ retreat ฮะ ตีเท่าไหร่110พอดี โอเค ตีไปก่อน นี่แน่ ฟอสซิลเขาไม่ขึ้นมือเหรอหรืออะไรเนี่ย มาละ ไอโอโน่ครับผม อือฮึ โอเค ถ้าอย่างนี้ผมต้อง หนีนะฮะ ลีฟสลับ เอาน้องแย้ขึ้นไป ติดวาร์ปให้น้องแย้ แล้วก็ตี นี่แน่ ติดพิษไปอีก20สวยงาม ถ้าแลมพาดอสเขาไม่มี ไซรัสผมน่าจะรอดอยู่นะ เขาต้องการถึงเท่าไหร่วะ 3 ใบในมือเขานะฮะ ก็คือแรคแคนดี้แลมพาดอสแล้วก็ไซรัสถึงจะสามารถอะไรวะ ถึงจะสามารถเอาชนะผมได้ โอเค GG ฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเด็ก น้องแย้ไฟนะครับผมที่ทำให้คู่ต่อสู้ทั้งเบิร์นทั้งติดพิษเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าเก่งไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างเล่นยากด้วย คือถ้าสมมุติ combo มันติดเนี่ยมันจะเก่งเลยแต่ก็มีโอกาสที่ combo มันจะไม่ติดสูงเหมือนกันนะครับผม ยังก็ไปเล่นกันขำๆได้นะฮะโอเคแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไรรอชมกันเลยฮะ